สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่วันนี้สายบุญครับ บุญกฐินบุญใหญ่ครับ หลวงพ่อ สังวา เก่าวัดหนองประดุกเก่าขามครับ
กล้วยเป็นพยาไป
เก่าขามครับวันนี้ หมอกล้วยไปทำไปตั้งบุญกฐินครับ
กล้วยแม่มันพยาไป
เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ
โอ้
ครับหน่วยใหญ่ได้นี่
เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ
ห้ามนี่เด้อเนี่ยมันรู้
วันนี้เอาไปกฐินครับ
แม่ลมพัดลมบ่
โอ้ยอาเมียใหญ่ๆพุ่น
เอาเสือกมัดไว้ก่อน
มันหยังเย็นนี่มาหาผี มัดไว้หยังเย็น
ยืนยืนพยุงไว้ก็ได้
เออหลายๆคนนี่มาหาแต่บอก
ครับยืนพยุงไว้ก็ได้
แม่นเลย
ยืนพยุงไว้
บอกว่า โอ้ กินอะไรได้ถามข้าวเลยมาหามาคุณ
ใหญ่ไม่ใหญ่ดูกันแล้วครับจะไปบุญกฐินครับ
เออผมเอาเสื้อมัน
โอ้ได้ได้บุญหลายดอกมากมีแต่ผู้มีบุญ
แบกไหนมัน
เอา
ไอ้ว่าอันเอาเหล็กมา
เอาเด็กหยังอยู่นี่
เอาเด้อมันยังเหียนกับมาโจมซอยเปิ้นตั้งผีที่ล่ะ
โอ้ยว่ามีมันใหญ่นั้น มีหน่อยโห
แม่
วันนี้ไปบุญกฐินครับ
มันฟันยาก มันฟันหน้า
เอาบ่
เอา บอกแล้วว่ามีมันใหญ่
เพิ่นเพิ่นเอาเบิดต้นใหญ่เลยบ่เพิ่นสร้างบ่
ครับ
ป๊าด
เอาตั้งเลยนะ ตั้งในเสาอันในศาลาเลย
ป๊าดงานนี่ใหญ่แห้งเลยนี่
แม่นครับ
ธรรมดาได้กล้วยกับพ่อแห้งละ กล้วยนี่ห้ามหาคนครับ
กล้วยกันนักไม่แห้งนะผมนี่แบกอยู่บ่พูดนี่
พอพอโลก
หลวงพ่อพ่อโล
บ่แม่นหลวงพ่อได้ได้บุญหลายแล้วก็เฮ็ดใหญ่ๆ
แม่นครับเป็นนี่นะครับ
อลังการงานสร้าง
ขาดแล้วบ่ขาดแล้วบ่
เรียกยังอยู่ เอาบ้านน้องผีเฮ้ย
ครับเบิ่งกล้วยควายขมส้มวิวครับ ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาครับ
ปัดทางขางสีแน่หน่อยเท่านั้นนะ
บุญกฐินครับสายบุญครับ ไอ้
เออเอาละเออเอาละ
วัดหนองปลาดุก ตำบลเก่าขาม
เอาเอาละ
บ้านเก่าขามครับ
เอาหนึ่งสองสาม
หนองปลาดุกครับ
เออแบกอยู่นี่ เอาเอาลงมา ลงมาเอาลงมา
บุญกระใหญ่ครับ
แบกอยู่นี่
โอ้ย
โอ้ย หักหักหัก
หัก
ทางทางไหมไหนบอกมันหากู
ครับ
โอ้ยมันรุ่นน้ำเกลือก็มีใหญ่เด้อ เขาเล็กมาตาย
เอา เอา
เอาไป
ไป
แต่กินไม่หกจ้ะล่ะมันหัก
เดี๋ยว
เอา
ใบใบบ่ตัดเอาเดี๋ยวบ่ครับ
เดี๋ยวไปมีใบอ่อนเขาก่อนไป
เดี๋ยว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 
ใบตัดดอกนะครับ
เอา
มาขึ้นไปขึ้นอีก
ยกเลยยกเลย รถเลย
ไปเอาเครื่องขึ้นไปฟาดคุณ
นี่มันลายโว้ยกินลายกินหมก
ใจเย็นใจเย็นอย่าฝ่าอย่าฝ่าเดี๋ยวมันสิตำกล้วยยันกล้วยเป็นแผล
เอาไปเอาก่อนมันยังกันนี่ไหม
เอาเมียนมาเมียนมา
ครับ
ได้ละมีด
แม่แม่เมียนมาเอาใบบอกว่ามีม้วนตำตำ เมียนใหญ่นะเติง
หักไปใส่
เฮ้ยหางไงทางมัน
ออกได้บ่
บอดเออ ออกโลดมีใบมันก็ต้องเอาไว้
เอาแค่นี้เอาออกไปเลย
บ่บ่ไปวัดนี่ ไปได้อยู่
ไปเบิดหละเพิ่นเพิ่นสิว่าไปหอดจังตัดออกได้เนาะ
เดี๋ยวก็จะว่ายากอีกละ
ครับ
ตามรถน้อยนั่น
อืม
ไป
เอาเล็กออกกันหน่อยคุณเด้อ
เอา
ครับ
เอา
มันจะไปตรงไหนนี่เดี๋ยว
โอ้เอาไปพุ่นเลย
เอา
มาไปเติมมา
ครับใหญ่
เอา
นั่งกัน หกคนนะครับเพียน หกคนครับ
แบกแน่แบกไปไหม
อยากจะปลาขายขาดเลย
กล้วยเขี้ยนี่หกคนครับ ทั้งเขี้ยทั้งต้น
เปียกลงเปียกลงนั่นเออเออ เออเปียกให้ละเออ
ออกไป ต้นใหญ่ไปโป้ตัดต่ำๆเลย
เอาออกเลย บ่ไปเบิดนี่ละ
ไปออกเลยไปออกเลย
เอาไปออกเลยเติ้ง
ไปบ่ได้ได้ถ้าไปเนี่ย
กรีดรถเขาหนึ่ง
มีตัดออกได้ละมี
นี่มีน้อย
มียุคคางย่อยนะ
ไปยังใบมันกินอะไร ของเบิดใบมัน
หอมคาวดิน
เอารถ นั่น
ดูไม่เห็นหัวมันตับ มายกขึ้น
จะเครือครับนี่
นะ
เอายกขึ้น
รุ่นรุ่นนี้มีสอง รุ่นเดียวกันนี่สอง
มันต้องข้ามตัวนี้ขึ้นนี่
ตัดตรงไหนจังหน่อย เดี๋ยวเขามี
ไปเบิดนี่นะ
โอ้ สูงเท่าไปหอดสูงเท่า
สูงสูง
ไปไปหอดเพิ่นจังตัดก็ได้ มันมันจังกาได้
เขียวมันเนี้ยเสือบางสามเหลี่ยมไม่น่าไม่ได้
เพราะมันมันมันยังชีวิต
ถ้าเห็นหนากูว่าเขียวเหยียบนี่ โจบี้ขนาดตา